กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่ในเกมอ่า Go Go Muffin นะครับนะกันอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมอัดน่าจะประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับนะไม่แน่ใจไม่ดูปฏิทินมานะครับนะประมาณนั้นแหละนะครับนะ เดี๋ยวว่าเพิ่งตื่นกันมาเลยตื่นมาประมาณสิบโมงนะครับนะ เอาละ ก็นะครับไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ก็ไอ กิจกรรมอะไรนะอั่งเปาตรุษจีนเนี่ยใช่ไหมก็ยังอยู่นะครับนะอะไรก็ยังอยู่ นะครับนะแค่เอ่อมันรู้สึกว่ามันจะเปิดอะไรนะ ไอกิจกรรมลูกอมนะครับมาเหมือนก่อนๆคุ้นๆตากันนะครับนะกับไอ อันนี้นะครับนะไอ นางเงือกเรียกว่านางเงือกกันกิจกรรมนางเงือกก็คล้ายๆกับสลามครับแต่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นกลายเป็นเขาเรียกว่าไงนะ เอามันมีตัวอย่างให้ดูไหม มันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดหน่อยก็คือมันจะมีนางเงือกเขาจะปล่อยไอ้นี่มาครับพวกบอล บอลไอ้ลูกบอล ไม่ว่าจะเป็น speed อะไรก็ตามไม่รู้อะเอ่อเพิ่ม damage เพิ่ม heal เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับนะกับลูกระเบิดเราก็ยืนตามช่องตารางครับมันจะมีให้เลื่อนซ้ายขวานะครับบนกลางใกล้ๆกับตัวเราเลยนะครับเหมือนเหมือนให้นึกถึงพวกเกมอะไรนะ อ่าเกมประเภทดนตรีอะครับนะเกมประเภทดนตรีอะ ก็คือมันจะไหลมาแหละครับเราก็แค่หลบนะครับหลบลูกระเบิดแล้วก็เก็บไอ้พวก buff แทนแค่นั้นเองนะครับมันก็จะมาเป็นจังหวะจังหวะแล้วก็กดซ้ายขวาหลบไปนะครับก็กะจังหวะง่ายๆครับไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าผมเล่นไปแล้วล่ะ ถ้าจะให้เล่นให้ดูก็ไม่ดีกว่านะครับนะวันนี้ไม่มันไม่ใช่ไอ้นั่น เป้าหมายหลักของเรา นะครับนะ กดรับไว้ก่อนนะครับนะ เป้าหมายหลักของเราวันนี้ก็คือมาตีด่านเพราะว่าพลังผมเต็มแล้วนะครับนะไม่ใช่พลัง energy อ่ะที่ต้องไปเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับนะ กดจับคู่ไป ขอให้เจอไวๆด้วยเถอะ นะครับนะ ก็ด่านชื่อเอ่อ เอ่อชีพจรแห่งเหวลึก เหวทรายลึกลึกลึกอะไรสักลึกลึกสักอย่างอ่ะลึกสุดใจอ่ะครับนะ <laughs> บอสก็ หน้าตาแบบนี้นะครับนะอ่า ก็ถ้าคุ้นๆก็คงจะเป็นคล้ายๆกับไอ เกม เจ้าใหญ่เจ้าดังของแคปคอมนะครับตัวนั่นแหละนะภาค ที่มาตอนภาคอะไรนะ อ่า ภาค World นะครับนะ น่าจะภาค World มั้งที่มันปรากฏตัวทีแรกใช่ไหมเดี๋ยวผมจำผิดก็ไม่รู้นะครับนะ โอเคก็ด่านนี้ไม่มีอะไรมากครับมันมี mechanic ระดับหนึ่งนะครับนะแต่เข้าใจง่ายนะครับนะ ก็พระไม่ต้องทำอะไรครับเอาฮิว ใหญ่ฮิวอะไรนะ ฮิวตราสัญลักษณ์อันนี้มานะครับแล้วก็ใช้ตอน เอ่อท่ามันท่าใหญ่มันท่าไอแผ่นดินไหวนะครับนะ นะครับ mechanic มันง่ายๆครับมันจะสะสมพลังของมันไปเรื่อยๆนะครับนะ อ่าพอสะสมไปเรื่อยๆครับจนมันเต็มนะให้เราทำการหักเขามันข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับนะ อ่าอันนี้แผ่นดินไหวข้างใหญ่ผมต้องใช้อันท่าฮิวใหญ่นะครับนะฮิวตาแสงนะครับนะ อ่าประมาณนี้เอ๊ะมีแค่นี้เองซับมีแค่นี้ แค่จังหวะที่ตีเขาครับคุณจะตีเขาตอนอ่าไอหลอดนี่มันเกินครึ่งหลอดไปแล้วก็ได้นะครับนะหรือ ตีที่หลังก็ได้นะครับนะเออรอเก็บ stack ให้มันถึงไอ้ตรงกับตรงกลางนี่ก่อนก็ได้แล้วค่อยตีก็ได้ก็ไม่มีเสียหายนะครับหรือจะตีทิ้งไว้แล้วก็เลิกไปตีมันก็ได้นะครับนะมันก็แล้วแต่ทีมนะแต่ถ้ารีบตีก่อนก็ ก็พึงระวังว่ามันทำได้แค่สองครั้งนะครับนะ ข้อจำกัดคือมันทำได้สองครั้งถ้าตีหมดตั้งแต่ต้นไอ้นี่เลยก็ อ่าเอาไปวัดดวงเอาตอนท้ายแล้วกันนะว่ารอดไม่รอดแต่สุดท้ายแล้วพอหลอดมันเต็มปุ๊บเราก็ตายอยู่ดีนะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบตีก็ได้ครับนะ ร้อยถึงขึ้นประมาณ เขาขึ้นไปก็ได้นะครับแต่นี่มันก็แล้วแต่ตีนะถ้า damage พอก็คงไม่มีปัญหาครับ อ่านี่เขาก็หักไปเรียบร้อย อีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มาวัดดวงกันดูนะครับว่าอุ้ย เกือบกดไม่ทันว่ามาวัดดวงกันดูว่าถ้าทัน นะครับก็รอดนะครับนะแต่ถ้าไม่ทันก็ตายครับอันนี้เขาก็มาเป็นแบบนี้ผมก็ไม่รู้ครับเขาอยากจะตีอะไรก็เรื่องของเขาผมตีตรงกลางอย่างเดียวเพราะผมมีหน้าที่ฮิวอย่างเดียวนะครับผมไม่ต้องทำอะไรก็ เป็นซับก็สบายนิดนึง นะครับแต่ก็ถูกด่าบ่อยมันก็มีแค่นั้นเองครับนะ อันนี้ damage ดีครับชิวๆสบายไม่มีปัญหา นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ mechanic มีแค่นี้แหละ นะครับมาก็ถ้า damage ดีก็หักเขาก็สบายอยู่แล้วมันก็ไวอยู่แล้วไม่ทันกิน <laughs> บอสไม่ทันจะกินอ่ะ นะผมก็กดไป อืมกดไป หายไปสี่สิบ โอเค ประมาณนี้จริงๆผมลงอีกรอบก็ได้นะแต่ว่าเอาไว้ ไม่ต้องอัดดีกว่าตอนนี้มาอัดคลิปอยู่นะ ประมาณนี้นะครับนะ ด่านนี้มีแค่นี้ มีอะไรต้องทำอีกไหม <laughs> จริงอัดกี่นาทีเนี่ยไม่ถึงแล้วนะครับนะประมาณหมดแล้วอะคอนเทนต์คอนเทนต์คลิปนี้มีประมาณนี้เลยนะครับหลักๆก็คือมาอัดไอ้นี่แหละ ระหว่างนี้คงไม่มีอะไรครับแมวก็คงไม่มีอะไร ร้านขายของเฮ้ยมีไอ้นี่นี่หว่าผมลืมกดหน่อย อ่าโหโชคดีจังได้เปิดตั้งนานเพิ่งจะได้ ก็ไอ้กล่องของขวัญก็ใครที่ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรใครที่รู้ว่ามันก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับนะ ก็คือมันจะมีด่านให้เราผ่านนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงห้านะครับมา อ่าหนึ่งถึงห้า สิบด่านใหญ่ๆมันจะอยู่ที่ชั้นห้าชั้นสิบชั้นสิบห้าอะไรที่มันบอกตามเนี่ยครับแล้วก็มันจะมีของรางวัล ตามชั้นให้เราเลือกนะครับนะ ถ้าผมจะแนะนำผมก็อาจจะแนะว่า ควรจะเน้นชั้นห้าก็ได้ครับพวกชั้นชั้นเลขห้าขึ้นไปครับชั้นห้า สิบ สิบห้าอะไรของมันจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับนะ พยายามขึ้นไปชั้นสูงๆก็ของก็ยิ่งดีขึ้น ถ้าดูจากตาม list เดี๋ยวมันมี list ให้ดูไม่เอ่ย ของขวัญอ่าน่าจะเป็นอันนี้มั้งไอเนี้ยหนึ่งถึงสี่ก็ได้พวกนี้ครับแต่ถ้าชั้นห้าอ่าพวก ไอ้ไม่ใช่สิชั้นหนึ่งชั้นสี่ช่วงนี้ของรางวัลทั่วไปก็ประมาณนี้มันจะแบ่งของรางวัลอ่า ปกติไหมเลทใช่ไหมกับของรางวัลธรรมดาครับนะไอ้พวกอมยิ้มอะไร ที่เราจะได้บ่อยๆนะครับช่วงชั้นห้ามันก็จะให้เลือกของรางวัลชิ้นใหญ่ของเรานะครับนะเรียกว่าชั้นธรรมดามันจะให้เลือกประมาณนี้นะครับชั้นห้ามันจะให้เลือกประมาณนี้นะครับของรางวัลชิ้นใหญ่ แล้วก็หก เก้านะครับหกถึงเก้านะครับส่วนใหญ่หกถึงเก้าน่าจะคล้ายๆกับชั้นปกติใช่ไหมไม่มีอะไรเพิ่มเติมไหมเออเท่าเข้ากับชั้นปกติเลย นะครับนะอืม แล้วชั้นสิบนะครับมัน มันก็จะให้เลือกของไปเรื่อยๆนะครับนะยิ่งชั้นสูงๆผมว่า เอ่อยิ่งจะได้รางวัลดีผมเรียกว่างั้นมากกว่านะครับ อืมยิ่งชั้นสูงได้ยิ่งยิ่งรางวัลดี นะครับหรือใครจะ ไม่ขึ้นชั้นสูงผมก็ไม่แน่ใจมันก็ควรจะขึ้นชั้นสูงเปล่าวะเออ นะครับก็เลือกรางวัลตามใจชอบ เราสามารถย้อนกลับไปเล่นชั้นเก่าๆได้ครับแต่ว่ามันน่าจะย้อนได้แค่ กลับไปแค่ชั้นห้ามั้งนะครับนะเออชั้นเก่าๆหมายถึงว่าชั้นห้าอะไรประมาณนี้ครับนะแต่ชั้นตัวเลข หลักขี้ไอ้ไม่ใช่เด็กตัวเลขแบบตั้งแต่หนึ่งถึงสี่อะไรคงจะย้อนไม่ได้นะครับนะส่วนใหญ่ก็แค่มาเก็บของรางวัล อ่าดีๆละมั้งผมก็ไม่แน่ใจว่าดีแค่ไหนอะเนาะ โอเคต่อไป อ่ากลับไปชั้นปัจจุบันก่อน นะครับส่วนอมยิ้มนะครับในตอนเลือกมันก็เราให้เราดูก่อนว่ามีอะไรดีมากแต่ส่วนใหญ่เราต้องการรางวัลเพื่อที่จะขึ้นชั้นมากกว่า นะครับนะอมยิ้มเราก็เอามาแลกของพวกนี้ได้ตามร้านนะครับนะ อ่าประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้หมดแล้วนะครับวันหนึ่งน่าจะได้ประมาณไม่รู้ว่ากี่อันอาจจะห้าอันมั้งนะครับนะ ก็ยังเหลือเวลาอีก เอ่อเท่าไหร่นะห้าวันนะครับนะก็คง แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะครับสามารถซื้อได้มันมีฟรีต่อวันด้วยนะ ฟรีต่อวันเดี๋ยวผมไปดูว่าฟรีต่อวันมันเท่าไหร่วะ เออ ฟรีต่อวัน หมดแล้วหรือเปล่าหรือมันไม่มีนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะอาจจะมีฟรีแหละนะครับนะ แต่ไม่ชัวร์ว่าฟรีแค่ไหนนะครับนะ แต่ผมว่าอย่างน้อยขั้นต่ำก็ประมาณห้าอันแหละนะ คลิปนี้คงไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้วครับนะคงจะประมาณนี้ร้านค้าไอ้พวกนี้ก็ไปคลิปที่แล้วนะครับอ่างปงอ่างเปาก็คลิปที่แล้วนะครับนะ ก็มาเปิดกันนะครับก็ใคร เขาเรียกว่าใครจะเน้นอ่างเปาที่เป็นเพชรก็แล้วแต่นะครับเป็นทรัพยากรก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับแต่วันหนึ่งก็ประมาณสิบนั่นเองนะครับนะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ เจ็ดพัน แล้ว ไหนๆอะไหนๆก็สักหน่อยแล้วกัน ผมอยากได้แต้มอันนี้นะ เก็บจุ๊บ อ่ะอีกหน่อยนึงประมาณเจ็ดสิบเอาตั๋วใช่ไหมเอาครบกระดานเลยก็ได้ เปิดสัตว์เลี้ยงขำๆแล้วกันมีตั้ง เจ็ดพัน ผมจะเปิดสักสองชุดแล้วกัน อันนี้ถ้าอ่ะกดไปก่อนกดเล่นไป คือให้คลิปมันยาวนิดนึงนะครับมา เอ้ยโอ้โหผมลืมไปว่า wishlist ผมหมดแล้วเออไอตัวผมที่ผมเล็งไว้แต่ไม่เป็นไรผมเปิดเล่นๆไปแล้วกัน นะครับสิบห้าอัน เอ้ยสิบอ่าพันห้าเพชร กดข้ามไปเลย อ่า จะไปอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมา อู้ตัวใหม่ หรือเปล่าตัวใหม่ใช่ไหม ตัวใหม่โอเคตัวใหม่ ไม่อยากได้ตัวใหม่อยากได้ตัวเก่า <laughs> น้องมันทำอะไรได้วะตัวใหม่แก มังกรแสงแงงแงงแงง ความสามารถเอ่อรวมร่างมีแสงปีกอย่างเท่เพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อได้รับ damage จากบอสเอฟเฟกต์โบนัสจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ของแท้งหรือเปล่าเนี่ย น่าเป็นตัวชนซะมากกว่า อ่าและอันนี้ทำอะไรได้อะ ถ้าอันนี้มันกดไม่ได้อะต้องไปดูในนี้ อ่าทุกทุกสี่ห้าวิสะสม damage นะครับไปที่คุณที่คุณทำให้เป้าหมายเป็นโจกันได้รับ เป็นระยะในระยะเวลาสิบวินะครับนะ ทุกๆสี่สิบห้าวิ สะสม damage ในระยะเวลาสิบวิ ก็สี่สิบห้าวิจะ run skill ขึ้นมาและสิบวินั้นทำ damage ได้เท่าไหร่แล้วก็กระจาย แปดเปอร์เซ็นต์ เข้าใจยากนะครับแต่ผมว่าคุณไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับน้องมังกร ผมมีเซตที่ผมถูกใจแล้วนะครับนะอะไรประมาณนี้เนาะ หรืออาจจะใช้ก็ได้นะครับใช้มาแทน skill ช่องสามก็ได้แต่ช่องสามผมก็ว่าโอเคแล้วเพิ่ม damage นะครับเพราะว่า Attack มันก็เป็นพื้นฐานเกือบทุกอย่างเลยทำให้ฮิวแรงด้วยตีแรงด้วยนะ อะไรประมาณนั้น คลิปนี้จบละจบประมาณนี้แล้วกันคงไม่มีอะไรมากครับผมเจนจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ช่วยชอบกดไลค์ใครนะครับดูแลสุขภาพนะครับล้างไม้ล้างมือสะอาดปิดปากหมูครับเวลาไปไหนช่วงนี้ทั้งฝุ่นด้วยอากาศหนาวๆหน่อยก็ดูแลสุขภาพนะครับในทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมเจนจีครับกราบสวัสดีครับ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.